ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าโรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี
สวัสดีครับพัชระ คุณเจริญภักดีครับ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตใช้คำศัพท์สามัญครับ ไม่รู้ผมพูดไม่ค่อยออกนะครับวันนี้เป็น เดือนตุลาคม เป็นเดือนมหาวิปโยคจริงๆนะครับ13 ตุลาคม 2559 เป็นวันที่พระหลวงร.9 เสด็จสู่สวรรคาลัยครับ23 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นวัน สมเด็จพระปิยมหาราชครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผม และคนไทยทั้งประเทศเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ล้าวลานหัวใจเสียเหลือเกินครับ ประกาศสำนักพระราชวังนะฮะ เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคตนะครับ ซึ่ง ลงวันที่ 24 ตุลาคมนะฮะโดยพล อากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเนี่ย ความประกาศว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพ ถวายพระเกียรติสูงสุดตามประเพณีประดิษฐานพระศพณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะฮะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ และข้าทูลละอองธุลีพระบาทให้กำหนดไว้ทุก1 ปีนะฮะตั้งแต่สวรรคตเป็นต้นไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ในวันศุกร์ ที่ 24 ตุลาคม 2558 เวลา 21 นาฬิกา ที่เป็นนาทีที่ สมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยพระการสงบสิริพระชนมพรรษา 93 ปีครับ ผมกลับเรียนมาตลอดนะผมพูดเรื่องนี้มาตลอดตั้งแต่ปี 2533 แล้วก็เทคโนโลยีก็พัฒนามานะว่า พระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระพันปีหลวงมากล้นนะ ผมจำตัวเลขแม่นเลย 948 โครงการ ของสมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะไม่นับ 4,000 กว่าโครงการที่ สมเด็จพระพันปีหลวงโดยเสด็จพ่อหลวงร.9 นะฮะ มากมายเหลือคณาผมสัมผัส ด้วยตัวเองบ้างด้วยการศึกษา เรื่องราวของพระองค์นะเพราะว่า ผมเริ่มไปรับราชการทางภาคเหนือเนี่ย นานมาก นานมากเลยนะฮะแล้วก็ได้สัมผัส พระมหากรุณาธิคุณมากมายนะไม่ว่าจะทุกอย่างเส้นทาง ที่จะไป จากตากไปแม่สอดลานสางพื้นที่สูงทุกๆพื้นที่นะฮะเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแม่แจ่ม โดย พระองค์พระราชทานที่ดินของพระองค์นะฮะที่ดินที่ศูนย์ อำนวยการโครงการพระราชดำริ ที่สันป่าตองเนี่ยนะฮะ สันป่าตองเนี่ยเป็นที่ดินส่วนพระองค์ของ สมเด็จพระพันปีหลวงครับผมกราบเรียนตรงๆแล้วผมพูดเรื่องนี้มาตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยผมก็จะทำความดีถวาย สมเด็จพระพันปีหลวงถวายพระหลวงร.9และ ถวาย เป็นการสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์ครับ พี่น้องคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศพี่น้องเชียงใหม่ พื้นที่สูงทุกที่จะสัมผัสหมดนะฮะโครงการต่างๆผ้าทอผ้าไทยนะฮะ มากมายมันพูดไม่ออกจริงวันนี้ซึ่งยังอยู่ในภาวะที่ต้องตั้งสตินะก็เลยไม่ได้เตรียม ใจไว้ก่อนว่า สมเด็จพระพันปีหลวงจะเสด็จสู่ สวรรคาลัยนะฮะ เรื่องผ้าไทยเรื่องโครงการศิลปาชีพเนี่ย ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงครับ ไปบางปะอินไปอยุธยาก็จะเห็นเลยโครงการต่างๆนะฮะ ผ้าทอผ้าไทยแม้กระทั่งพี่น้องชาวไข่เมื่อคืนโทรมาร้องไห้กับผมเนี่ย เขาเจ็บปวด เรื่องผ้าทอผ้าไทยของชนเผ่าต่างๆเนี่ยพระองค์พระราชทานนะฮะ กี่มากมาย หรือว่า ผลไม้เมืองหนาวเนี่ยแอปเปิ้ล ทุกอย่างนะ เสาวรสเนี่ยน้ำเสาวรสอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวง ทั้งนั้นเลยหรือเอาอย่างนี้ที่กำลังโด่งดังเนี่ย โครงการอสมเนี่ยอสมเนี่ยมาจากมบครับ มอาสาประจำหมู่บ้านนะฮะ ผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอาทิตย์กำลังเอกในขณะนั้นนะ พลโทเทียบกรมสุริยศักดิ์ พลโทนายแพทย์ยง วัชรคุปต์นะฮะก็ น้าชายผมคุณอาผมก็เป็นแพทย์ใหญ่ทัพภาคสาม ทัพภาคสามส่วนหน้าก่อนทัพภาคสามก็ ทำเรื่องมบเนี่ย เพราะว่าคนที่อยู่แดนไกลในพื้นที่สูงสมัยก่อนเนี่ยธุรกันดารมากนะแม่ฮ่องสอนเนี่ยต้องใช้ม้าลาล่อ ถึงได้มีกองพันสัตว์ต่าง ผมมากมายคงต้องใช้เวลาแล้วผมจะต้องมาพเดียงมา เล่าเรียงแล้วผมก็คงจะทำต่อเนื่องนะฮะ แรลลี่พาแม่กราบพระเนี่ยเริ่มต้นเมื่อ 12 สิงหา 2533 ครับ พระแม่ฟ้าหลวงพระพันปีหลวงเนี่ย จะอยู่ในหัวใจของพวกกับผม และคนชาวไทย มากมายนะเส้นทางทุกเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นจากพิษณุโลกไป อุตรดิตถ์ไป แพร่อย่างเงี้ยนะแต่ก่อนเป็นเขาหัวโล้นหมดนะฮะ สมุดำรงสิกขมณฑลก็ ถึงต้องไปสร้างบ้านอยู่ที่นั่นเลยเพราะว่า ตามพระราชสวนีพระองค์ต้อง พระองค์เป็นป่านะฮะ พระหลวงร.9เป็นน้ำครับ เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยฟื้นฟูป่าเพราะฉะนั้นผมถึง ขอบคุณนะฮะผมถึงต้องขอบคุณท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยท่านรองนายกเนี่ย ท่านรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติที่จะประกาศ รักษาผืนป่าและขยายพื้นที่ป่านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คนไทยทุกคน นักการเมืองทุกคนไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำ หรือหน้ากากดอกซ่อนกลิ่นเนี่ยกรุณานะฮะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระพันปีหลวงครับพระองค์เหน็ดเหนื่อยนะฮะพระสนับเพลา เดี๋ยวผมจะพาน้องๆไปชมเครื่องทรงผมพูดมาตลอดนะผมทำมาหลายปีติดกันนะครับตั้งแต่วันหลังวันที่12หลังวันที่22พฤษภาคม2557เนี่ยผมก็เริ่มจัดแรลลี่ไปดูเครื่องทรงพระพันปีหลวง อยู่แต่ก่อนอยู่ในกรมทหารราบ21นะฮะแล้วก็ต่อมาปี59เนี่ยที่จำแม่นเพราะว่า12ตุลาคมเนี่ย เป็นวันที่ องคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายกไปเปิดพิพิธภัณฑ์เครื่องทรงพระพันปีหลวงนะฮะ ลุงตู่ไปเป็นประธานเปิดแล้ว แต่วันนั้นเนี่ยลุงตู่ตาแดงแสดงว่าลุงตู่ผ่านการร้องไห้ และมีรองเลขาวังไปด้วยลงขึ้นวันที่13พ่อหลวงร.9เสด็จสู่สวรรคาลัยครับ คนไทยทั่วประเทศเจ็บปวดทุกข์ทรมานล้าวลานเช่นเดียวกับวันนี้เช่นเดียวกับเมื่อคืนนี้ที่รับทราบข่าวว่า สมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัยครับ ก็ขอไปก้าวลองพระบาททุกชาติไปครับ
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เอาแม่ นี้ รวม